สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นะครับช่องนะครับซ่อมซื้อหรือขาย by ช่างทูนนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับช่างทูนวินเทจนะครับกับบรรยากาศสบายๆนะครับสไตล์ช่างบ้านๆนะครับก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับเรา ช่วงนี้เขาให้อยู่บ้านนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็อยู่กัน เลาะๆบ้านเลาะๆสวนนี่นะครับ นะครับก่อนจะไปติดตามรับชมนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับเราไปชมความเดิมนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนบางท่านอาจจะเข้ามาที่หลังนะครับไม่ได้ชมและไม่ได้ติดตามผมนะครับก็ เข้ามาใหม่อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า EP ที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า EP นี้จะเป็น EP ต่อจากภาคที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมความเดิมก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ มาแล้วนะครับนี่นะครับ ให้ดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับ GCO 2นะครับนี่ และซึ่งตัวนี้นะครับที่เราทำกันไปนะครับเป็น GCO 2000 นะครับ <laughs> หน้าตาเหมือนกันนะครับดูให้ดีนะครับดูให้ดี แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะไปทำตัวนี้กันนะครับเพราะว่า ไม่รู้ไปเจออีท่าไหนนะครับอยู่ในห้องเก็บของ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ต้องบอกว่าส่งงานนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปซ่อมนะครับตัว GCO 2 กันนะครับแหมมีทั้ง2ทั้ง 2,000 หน้าตาคล้ายๆกันด้วยนะครับคู่แฝดกันหรือเปล่าไม่รู้ ครับจากที่ ตอนเดิมนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าคลิปนี้นะครับ ก็ต่อจาก ตอนที่แล้วนะครับตอนที่แล้วที่เราซ่อมนะครับ GCO 2000 นะครับส่วนตัวนี้เขาเป็นรุ่นนะครับ GCO 200 นะครับก็คลิปนี้ก็จะ ช้าๆหน่อยนะครับก็เราจะทำการนะครับเปลี่ยนทั้งทุ่นแล้วก็ฟินคอยแล้วก็ไล่ตรวจเช็คสวิก นะครับแล้วก็ ช้าๆนะครับคลิปนี้เราก็จะทำกันช้าๆนิดนึงนะครับเนื่องจากมีเพื่อนๆนะครับ ที่ว่าเป็นมือใหม่นะครับ หรือว่าอาจจะ เพื่อนๆที่ใช้ ตัวรุ่นนี้อยู่นะครับและมีอาการเสียนะครับอยากจะซ่อมเองนะครับ และตอนนี้ ยังไม่เข้าใจนะครับว่าวิธีการวัดฟินคอยวัดสวิกแบบไหนนะครับคลิปนี้เราจะไปทำพร้อมกันนะครับโดย เราจะช้าๆนิดนึงนะครับเพื่อให้เราเข้าใจนะครับก็จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด สำหรับเรื่องอะไรนะครับถ้าขาดเหลือครับก็อย่าลืมนะครับที่ ไลน์นะครับ 0852881466 นะครับ LINE นะครับหรือว่าเบอร์โทรนะครับแล้วก็ทางช่องทาง TikTok ก็ได้นะครับฝากข้อความใน TikTok นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับแล้วก็คอมเมนต์ในช่อง YouTube ก็ได้นะครับสำหรับเรื่องอารมณ์อะไรนะครับหรือว่าจะส่งตัวเครื่องมาซ่อมนะครับ นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆนะครับวิเคราะห์อาการเสียกันก่อนนะครับ ไปครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการแกะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเดานะครับว่าทำไมถึงเก็บไว้ในห้องเก็บของนะครับ <laughs> ก็คือนะครับ ทุ่นเสียนะครับนี่นะครับทุ่นช็อตนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับทุ่นช็อตนะครับ ทุ่นช็อตแน่นอนนะครับอันนี้นะครับนี่มีรอยใหม่ๆนะครับเนี่ยใหม่ๆครับ แล้วก็อีกหนึ่งอาการนะครับที่บอกเลยว่าไม่ต้องเดานะครับฟินคอยไหม้เลยนะครับไหม้ละลายนะครับนี่ ไหม้ละลายนะครับ ในกรณีอย่างนี้นะครับเขาไหม้ละลายชนกันติดกันนะครับเวลาเราวัดนะครับ เวลาเราวัดหรือเช็คอาการเสียนะครับ บางทีเราวัดนี่นะครับก็วัดคู่นึงคู่นะครับ สายไฟออกจากฟินคอยออกมา2เส้นแบบนี้นะครับเราก็ต้องแตะตรงนี้1เส้นนะครับแล้วก็แตะ เข้าที่รางถ่าน1เส้นนะครับ ก็เราจะใช้สัญญาณในคลื่นเสียงนะครับเพื่อ จะได้ยินนะครับบางทีเป็นเข็มบางทีอาจมองไม่เห็นเข็มนะครับ เช็คฟินคอยก่อนนะครับ ไม่มีเสียงนะครับไม่มีเสียงเลยนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ อย่างนี้นะครับคือขาดแน่นอนนะครับขาดแน่นอนนะครับคือ ไม่มีเสียงไม่มีเสียงต่อกันแบบนี้นะครับ อันนี้คือฟินคอยขาดนะครับเนื่องจากนะครับนู่นนะครับข้างในนู่นนะครับ เขาบวมหมดแล้วนะครับนี่บวมนะครับ บวมขาดนะครับนี่ ฟินคอยเสียนะครับ1อย่างนะครับแล้วก็ทุ่นด้วยนะครับ2อย่างเลยนะครับไม่ต้องลุ้นนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับ เรามาเช็คฟินคอยนะครับก็ ใช้ สัญญาณคลื่นเสียงเหมือนเดิมนะครับ ก็คู่ใครคู่มันนะครับ ใครคู่มัน ไม่มีขาดนะครับของใหม่นะครับก็ต้องเช็คด้วยนะครับกันพลาดนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็ เราเอาคัตเตอร์นะครับเขี่ยหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเคลือบ น้ำยามานะครับ2อันเลยนะครับเนี่ยทั้งบนทั้งล่างนี่เลยนะครับเอากระดาษทรายหรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับ ขัดหน่อยนะครับเดี๋ยวไฟเขาไม่ต่อนะครับเวลาเราเอาไปลงในตัวเครื่องแล้วนะครับเพราะว่าเขาเคลือบน้ำยามานะครับก็ให้เราเอาคัตเตอร์หรือกระดาษทรายนะครับถูๆหน่อยนะครับ ก็มานะครับก็ในส่วนของ ฟินคอยนะครับอย่างที่บอกนะครับเราก็เอาตะไบแทงหน่อยนะครับตะไบแทงนะครับ เพื่อให้น้ำยานะครับน้ำยาที่เขาเคลือบมานะครับ ไฟก็จะได้เดินสะดวกนะครับไม่งั้นเดี๋ยว ไฟเดินไม่สะดวกนะครับเพราะว่าไปติดน้ำยานะครับก็ เราก็ตะไบนะครับถ้าตะไบไม่มีก็ใช้กระดาษทรายนะครับ จากนั้นเราก็มาถอดนะครับทางด้านในส่วนของ ฟินคอยนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงกันอีกทีนะครับว่าถ่านเขาใช้ ถ่าน มีเบอร์อยู่นะครับว่าเบอร์อะไรนะครับก็ ถอดน็อตจากฟินคอยนะครับ ก็จะมีน็อตล็อกอยู่นะครับ เป็นน็อตตัวเล็กๆนะครับ2ตัว ครับก็เอาไปไว้ในที่ปลอดภัยนะครับ สองข้างเลยนะครับสองข้างเลย ครับค่อยๆนะครับใจเย็นนะครับทำ ไปเรื่อยๆนะครับพร้อมๆกันนะครับ ปึ๊บนะครับได้แบบนี้แล้วก็ เคาะหน่อยก็ได้นะครับ สังเกตว่าเขาจะเป็น2ชิ้นนะครับนี่2ชิ้นนะครับ แล้วก็มีเหล็กตรงนี้ด้วยนะครับเหล็กบังคับนะครับ เหล็กบังคับนะครับ เหล็กบังคับฟินคอยนะครับ หรือว่า เหล็กเอาไว้ น็อตล็อกอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็ เราจะเก็บไปส่งพันก็ได้นะครับหรือว่า ถ้าเขามีขายแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับก็ กลับบ้านเก่านะครับ <laughs> ช่างกิโลนะครับนี่ตอนนี้ราคากำลังดีด้วยนะครับก็ ไปกลับบ้านเก่า ถ้าตรงนี้นะครับเรารู้สึกว่าเขาสั้นนะครับก็ต่อก่อนก็ได้นะครับ ต่อก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อสายฟินคอยก่อนนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะสั้นนะครับ หลังจากที่เราไปต่อสายมานะครับ ก็จะยาวหน่อยนะครับ ก็จะทำงานง่ายนะครับ ทำงานง่ายนะครับ หลังจากเมื่อกี้สายสั้นนะครับ เราก็ต่อเอานะครับ ต่อเอา เราก็จัดเก็บให้เข้าที่เข้าทางให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ใส่น็อตนะครับ บังคับฟินเลยนะครับ ต้องไม่ลืมนะครับ แล้วก็ จะทำหายนะครับ เพราะว่า ต้องบอกว่าอะไรยากนะครับ อะไรยากนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดูนะครับในส่วนนะครับหางปลาท้ายนะครับ ก็จับไปเข้าลงตำแหน่งนะครับ แล้วก็ เอาซองถ่านลงไป บังคับแล้วก็ขันน็อตเลยนะครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับ ลูกยางนะครับ ลูกยาง ยางนะครับ เอาจระบีทาบางๆก็ได้นะครับจระบีนะครับ ทาบางๆนะครับ เพื่อ ไม่ให้ เขาร้อนจนเกินไปนะครับ เพื่อหล่อลื่นลูกยางด้วยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ นิดเดียวบางๆ สำหรับ ลูกปืนทางด้านหน้าก็6201นะครับ6201เราก็หาบล็อกมาหัวเทียนก็ได้นะครับ ต่อไปเราก็มาไล่สวิตช์นะครับ สวิตช์ นะครับ สวิตช์ ไฟเบอร์ตัวนี้นะครับเขาก็อยู่คู่บนนะครับ คู่บน กดต่อนะครับ กดต่อ นะครับ แล้วก็คู่ล่างนะครับ กดต่อ นะครับ เราก็ ใส่เลยนะครับ เดี๋ยวเอาสายไฟบ้านนะครับ สีขาวนะครับ ใส่ข้างบนนะครับ1เส้นนะครับ แล้วก็ใส่ข้างล่างแบบนี้1เส้นนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็ สายที่ฟินคอยนะครับสายที่ฟินคอย ใส่นะครับ ข้างบนนะครับ1เส้นนะครับ ข้างล่าง1เส้นนะครับแบบนี้นะครับ สายไฟที่ฟินคอยนะครับใส่ข้างบน1เส้นนะครับ ข้างล่าง1เส้น สายไฟบ้านนะครับสีขาวหรือสีดำก็ได้นะครับข้างบน1นะครับ และที่เหลือก็ใส่ข้างล่างนะครับ ก็คือคู่แบบนี้ นะครับคู่แบบนี้ คู่แบบนี้นะครับ อย่าไปใส่บนบนนะครับบนบนอย่างนี้ไม่ได้นะครับล่างล่างอย่างนี้นะครับไฟชนกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะครับ ครับพอเราใส่ถ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเช็คนะครับหรือว่าเช็คนะครับเช็คไฟผ่านนะครับโดยยังไม่ผ่านสวิตช์ นะครับ ดูที่ว่า ไฟเขาติดหรือยังนะครับมาหรือเปล่านะครับ เงียบๆนะครับ เงียบๆอยู่นะครับเราก็มาดูนะครับว่า บางทีถ่านอาจจะไม่ถึงนะครับหรือว่าแบบไหนนะครับ นะครับหลังจากเราเจออุปสรรคนะครับ <coughs> วัดไฟผ่านแล้วไม่มานี่นะครับเราก็ได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟมานี่แล้วนะครับไฟมาออกมาคู่นี้แล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวก็จะบอกนะครับว่าเราเจอปัญหาอะไรนะครับก็คือนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าฟินคอยใหม่นะครับต้อง เอากระดาษทรายนะครับแล้วก็ตะไบถูให้ดีเลยนะครับนะครับนี่ขนาด ผมทำบ่อยๆนะครับก็ยังเจอเลยนะครับปัญหานี้นะครับเมื่อกี้ผม ถอดฟินคอยนะครับออกมาอีกทีนึงนะครับแล้วก็ตะไบนะครับ เพราะว่าเขาเคลือบน้ำยามานะครับตอนแรกเราตะไบไม่ถึงนะครับ ให้ดีตะไบให้ขาวเลยนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหาแบบนี้อีกนะครับ นะครับไม่เป็นไรนะครับ มีปัญหาเราก็ค่อยๆแก้ไขไปนะครับ แล้วก็ ว่ากันไปนะครับ ทำงานก็ต้องเจออุปสรรคมั่งนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้วเราก็ไปต่อได้นะครับผ่านอุปสรรคแล้วนะครับ ครับหลังจากที่เรา ทำการเอาสายไฟนะครับเข้าสวิตช์นะครับอย่างที่ บอกไปข้างต้นนะครับเราก็มาเช็คไฟผ่านอีกทีนะครับฝายังไม่ต้องปิดนะครับก็ กดติดนะครับปิดดับ กดติดนะครับปิดดับ เดี๋ยวเราลอง แบบนี้ดูก่อนนะครับ อันนี้ลองผ่านเช็คไฟผ่านมิเตอร์นะครับแล้วก็ เดี๋ยวลองเสียบดูนะครับยังไม่ปิดฝานะครับก็ระวังด้วยนะครับ ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราปิดฝานะครับ แล้วก็ เก็บรายละเอียด ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเทสกันอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราประกอบทุกอย่างลงไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ก็ต้องทำความสะอาดกันนะครับ ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าเขาจะถอยตรงนี้เขาก็จะถอยได้นะครับ คือ น่าจะห่างอยู่นะครับเขาคงทำระยะอะไรไว้นะครับ แล้วก็ฐานตรงนี้ก็ มีแหว่งแหว่งเว้าๆหน่อยนะครับ ธรรมดานะครับของมือสองนะครับ ก็ต้องมีตำหนิมั่งนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับอันนี้ไม่มีบูทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเขาแกนใหญ่นะครับ ซื้อใบมาก็ใส่เลยนะครับ แกนใหญ่นะครับ ไม่เหมือนพวกMT 240 241นะครับ ตัวนั้นจะมีบูทนะครับ บูทนอกบูทในนะครับ2ตัวนะครับ ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงเลย
แม่ก็ไม่ให้แม่มันสอน
ครับเสียงดีนะครับ เสียงดี นะครับ ก็ต้องบอกว่า นะครับ ส่งงานนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็จบกันไปเลยนะครับกับ นะครับเคสนะครับของ GCO นะครับ2นะครับ แล้วก็ GCO 2000 นะครับ ที่เราทำกันก่อนหน้านี้นะครับครับ ก่อนที่เราจะไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็มาสรุปภาพรวมกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ กับไฟเบอร์นะครับ GCO 2000 นะครับ ทุ่นนะครับฟินคอยนะครับ แล้วก็ถ่านนะครับใส่กันได้กับ GCO 2 นะครับ สำหรับอารมณ์อะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆขาดเหลือก็ สอบถามได้นะครับในFacebook Fanpage นะครับ แล้วก็ ทางช่องทาง TikTok นะครับ แล้วก็คอมเมนต์นะครับใน ช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ซ่อมซื้อหรือขายบายช่างทูนนะครับฝากขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วคลิปหน้าเราจะไปซ่อมอะไรกันอีกก็ ติดตามไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ